ที่ มันอยู่ก่อนขังแรง
สบายดีพี่น้อง ป้าโต พากันเห็ดเอียงเนาะบาทเนี่ย
สบายดีป่าลุง
ขาเฮาพี่น้องเอ้ย ปู้นมพอนมเนาะจะอ้วนนะ อ่ะ อีหยังเลย
สองชั่วโมง
ขาซองเถื่ออะไรได้พี่น้องนี่นะ
อยากไปบุญใช้อีใบ
มันเหี่ย อืมป้า
จับเฮาออกได้ราคาอีก
บุญทิ้งหมดแล้ว
อืมบุญนี้ก็เดือนสี่
มีพักแรกนะคนมันดอนง่ายเขียน ไปมันมันดอน
ยังมาจังมา มีการจ้างเปิดฮอตสปอร์ตให้แล้วจังอยู่
ขาเฮาพี่น้องเอ้ย
ได้
สนางเห็ดนี่สิออกอยู่หักเจ้าเห็ดนะบ่เป็นตาสิออกเอ้ย
อ๋อคือกัน แต่ว่า
ก็โอ๊เนี่ย
ต้องอบไว้นานเลย
อืม
สองชั่วโมง
เผื่อมันสิตายเนาะ
ไปอยู่บุญจ้ะ
เอาไปกันตั้งน้อยเฮาเต็มหัวอยู่กับสิไป
ไปกะต้องขาเฮาให้มันเรียบร้อยไปแล้ว
อ่าสบายดีปะลุงไรอ้วนนะ อ่า ห่วย
โม่ตอนนี้เฮ้ย
มีอยากไปบุญใช้เกาะเนี่ย
อะไรจะโม่ตอนนี้
ตอนนี้
อ่าตั้งไม่ได้
สิบ
เงาขา
เดี๋ยวถ่ายคลิปอยู่
เรียกบังให้นะ
จะจักโมงเลย
โอ้มันพอเลย
สามโมง
สามโมงสี่สิบห้า
นางเอ้ยม่วนขึ้นถอดผม
เนี่ยพี่
สามโมงสี่ห้า สามโมงสี่ห้ากับสี่โมงสี่ห้าอะไรอย่างเงี้ยนะ
ขาเฮาพี่น้องเอ้ย
จำนางข้าวกะเพรากะม้วนปลายมันขึ้นลูก
แม่อยากไปบุญ
โอ้ยเมื่อยน้ำเท่าบุญนี่เด้ เท่าบุญมีสิตั้งชื่อให้เท่าบุญมีซะ
มันมีแน่นอนมัน หลอดอยู่หมอวัน
อืม
แห้งๆไว้โพด
หลอดกันย้อนพ่อมันน่ะแล้วพ่อมันพาไป
แก เด้อเนี่ย
บ้า
พ่อนอด
ฮ้อนก็อดเอามันยังบ่มีเฮาบัดนี้มันยังรอบัดนี้
เฮาเฮาคู่ลงน้ำกินข้าวกะ ติดเฮาน้ำหมูอยู่อัน โรงเรียนพี่น้องเอ้ย
ไปหอดพ้นกระตก
แห้งบ่พ้นมาแหลกแหลกน้อยเดียว
สมีจนหนาแดงนะสมี <laughs> โอ้ยอย่าเฮ็ดเฮ้ย มกไว้พี่น้องเอ้ย
ถ้ามันยุหิตให้มันก็บนยากขานี่ก็ได้ อันเขาอาบน้ำไล่หัวเลยวิ่งขูดออกขูดออกล่างออกลูก
หากไปโรงเรียนนะช่วงหนึ่งก็มืดเลยได้ ไปโรงเรียนอะไรก็มันติดอีก มันมี
ไปทนเขาบอกจังว่าให้จะเฮาเขาหัว
เด็ก โอ้ยเด็กหน่อยเนาะเขาเจ้าอันนั้น ไปนำกัน นั่งนำกันเถอะก็มันก็เต้นใส่แล้วบัดนี้
นั่งน้ำกันกันผมบ่จูกันบ่เต้นได้
อืม เอออันนี้คือสิจุนะและเบิงนี่
กันผมจูกันน่ะเต้นเขาโลด หัวคุณน่ะนอนซนกันอยู่กับร้านคนละค่ะ
ยังบ่ขึ้นบ่
ยังบ่ได้
<laughs> เจ้าก็ลองมึงใหม่เดี๋ยวมันขึ้น <laughs> ปุ้ยปาดมักซาลี พี่น้องเอ้ยเมื่อยเมื่อยมื่อนี้อากาศโคตรร้อนเลยพี่น้อง อากาศโคตรร้อนเลย พี่น้องเอ้ย
แต่ด้วย
หิวข้าวแล้ว กินบ่ ลงมีอ้วนอยากข้าวเลยลูก มักสลีเพิ่นกิกัดบ่ได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เลยซอยเอาอ๋อมันสลัดเด้อมันซอยเอา ย่าเฮากะเปิดห้านคือเก่าพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยเนี่ยหกร้อยถ้วย
ปลาตียางเขาจอดเบิด ใส่โจ้
ให้แบ่งจ่ายเด้อ ทิ้งเงินหน่วยเลย
แบ่งจ่ายป่ะแบ่ง
อืม
เสียแบ่งเนาะ
โอ้ยเจ็บท้องเลย
อ๋อเบิ่งก่อนเบิ่ง เบิ่งก่อนว่าเขาอยู่เป็นอะไร
มื้อแลงก็กลับเลยพี่น้องเอ้ย เมื่อยแห้งพี่น้องก็เลยนอนพักผ่อนก่อน อ้นน่ะ ใครอยากขาวฮะ เดี๋ยวตั้งหน่อยสิมาเห็ดเพอให้เบาไก่พี่น้องเอ้ย กินบ่ละอีเมลเปื่อยแล้วเฮ็ดโลดอีเมล กินบ่เสียหาย บอกว่าคือเขาไปในได้ตั้งหน่อย
กินหน่อยกิน
เดี๋ยวฉันจะเข้าไปใน สิเฮ็ดลวกมีให้เบาไก่พี่น้องเอ้ย สิไปเก็บผักบุ้งอยู่สวนพี่น้อง เก็บผักบุ้งอยู่สวนยาเฮาพี่น้องเอ้ย อยู่ไสเนาะผักบุ้ง เก็บผักบุ้งก่อน อาใช่ไหมอะ จับให้นะ นี่จะกินน้ำแม่อยู่
บ่
ไปใช่ไหมเอา เอาไป
แม่เอานี่ ทำหมอดเด้อ
มาเทคหรือมาแม่ เมดเลยพี่น้องเอ้ยกินมาถ้วยหนึ่งแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย งาเฮาปรุงพี่น้องแซ่บไปเรียรอมานี่ อ้วนก็กิน ทั้งขาเฮาทั้งกิน
อ้วนที่เห็นเป็นตาแซ่บเนี่ย
เออ แซ่บแท้แซ่บว่า
อยากเร็วอ้วนนะ
แหนมเมืองทางหลัง ป้าอ้วนไอ้ปานอีหยัง
มาแต่อยากนะอ้วน
มากันแนมน้ำอยู่
แม่น อีเมียใส่สมุนไพรน้ำหม้อนี่แซ่บเนี่ย
อืมใส่ให้แล้วเริ่มเจ็บงอนแล้วเนี่ย บ่ใส่มันก็บ่แซ่บเลยเนาะ ใส่มันจึงแซ่บ ว่าเนี่ยมันคุลงอันเขาเปียกได้ เผ็ดเด้พี่น้องเบิ่งเหือ เหือแตกเลยพี่น้องเอ้ย
เอากินบ่ได้หลายมันมีแต่ซี่
มันไล่มันอิ่ม มันไป มาเพื่อนมันได้เลย
อิ่มอิ่มบ่
มันมาเพื่อนมันอยาก มาขาวมาก่อน
โอ้ยอิ่มอิ่ม สองหนึ่งสองต้อง
ตักใส่ถ้วยนี่ก็ พออิ่มแล้ว อิ่มแล้วพ่อ
กระถอกเสมอเลยได้ลูก
บ่และอยากกินบ่เบิด
พ่อมึงให้เด้อยู่จังสีมึงเหมือน อ้วนตักน้ำแม่อย่าไปทอกน้ำใช่มันเปื้อนลูก แสบแท้แสบว่าพี่น้องโอ้ยแหนทองเลย กินลายเลยพี่น้องเอ้ย หากกินข้าวปุ้นมากินเป็นกินมื้อนี่
ตั้งคือมาเลยเนาะ
อย่าหยอกมาลูก มาหาแต่ไอ้แบงเนาะมาตัวนี้เนาะ
โอ้ยโอ้ย
มันสิกัดลูก
กัดแต่มือเอ้ย
แบงมาสิกัดลูกอย่าลิ้น
รักกระเทียม
แน่แน่
หมากัดน้อง
เอามึงตายไปนี่เอาเอาแน่แน่หยอกมาลายแน่แน่มันสิกัดลูกนะแม่นั่นนั่นนั่นลูกนะแม่เล่นมานี่เล่นนะแม่
เฮ้ย ไปแล้ว
สงสัย
แซ่บแซ่บแจ่วกะ ยังหมากหนึ่งเด้ ใส่เลยเห็นอยู่
ไปเบิ่งเอาหมดหน่อย
มันบดสมซะนางเอ้ย กินดีดอกกินนี่
นั่งแผ่นทางอีกเนาะ น้ำกองแพง มึงเฟียนอยู่
โอ้ยพ่อเลยนะสิสื่อเนี่ยก็พ่อ
ไปซื้อ
กินหมูมันดอก
ไปคอมันเนาะ
เออ
เอาเนี้ย เป็นไปนะ
ม่วง
ม่วง
สะนางเฮาสงสัยถือผ้าเลยพี่น้องเอ้ย
นี่เฮือนปลาจ้าลุงม่วงซอ ลาย
ว่า
เรื่องของเต้านั่น นั่งเอามามือนะดีครบพอดีครบแต่
สูงอยู่
มันจะมีมา เนี่ยไหนสั่งพวกห่วง
อยากคือกันเนาะ
เจ้าก็อยาก โอ้บาท
แม่มาบัตรอันนี้ครบมาแน่นอนจะมีครบน้องแบ่ง
<laughs> มันโดดใส่นมเพิ่นมาสิคิดว่าน้องแมวเหรอจ๊ะ มันโดดใส่นมเพิ่นกินนี่ จะกลัวเด้ เอาละพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ลาเด้อพี่น้องเด้อ พอกันใหม่คลิปหน้าจ้ากราบสบายดีจ้า